จ๊ะเอ๋
เอ๋ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองคนในรายการ Art Art
เอาละค่ะพี่ป๊อปวันนี้จะพาทำกิจกรรมอะไรเอ่ย
สำหรับวันนี้พวกเราจะทำเสื้อยืดสวยๆจากลายไทย
โอ้โห แล้วเราจะทำยังไงบ้างอะคะพี่ป๊อป
ทำยังไงงั้นขั้นตอนแรกเราไปรู้จักกับอุปกรณ์กันเลยนะครับ
โอเค
ชิ้นแรก
อะไรคะ
คือ ลายไทย
เราไปหาได้ที่ไหนอะคะลายไทย
ลายไทยนี้เราสามารถ search ได้ที่
www.google.com ค่ะ
ถูกต้องครับ ชิ้นที่สอง
แล้ว ต่อไป
อันนี้คือ แผ่นใส
สำหรับถ่ายเอกสารได้ค่ะ โอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะแผ่นใสนะคะ
นะครับแผ่นใสสำหรับถ่ายเอกสารชิ้นที่3ก็คือ
ลายไทยนะคะที่นำไปถ่ายเอกสารเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถือ คือเราจะนำลายไทยแล้วก็นำแผ่นใสตัวนี้ถ่ายเอกสารก็จะออกมาได้เป็นตัวนี้
สวยงามมากค่ะ
นะครับ ต่อไปก็จะเป็น
ต่อไปอะไรคะ
นี่โฟมล้างหน้า
ไม่ใช่
แล้วมันคือ
สีอะคริลิกค่ะ
สีอะคริลิกครับ
แหมเข้าใจเล่นมุกนะคะ
มันก็จะมีหลายสีนะครับ
ค่ะต่อไปอะไรคะ
ต่อไปก็จะเป็นแฟบ
ไม่ใช่แฟบค่ะจานสีค่ะ
จานสีครับคืออยากให้รู้ว่าเป็นจานสีก็จะมีคราบสีติดอยู่
โอเคค่ะต่อไปค่ะ
ต่อไปเป็น นี่ฟองน้ำ
อ๋อ ถูกแล้ว
ถูกครับฟองน้ำอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะฟองน้ำ
ถังน้ำ
ถูกแล้วค่ะถูกแล้วค่ะ
แต่ยังไม่มีน้ำนะครับ
ใส่น้ำนะคะ
เดี๋ยวเราเอาน้ำมาใส่
ต่อไปค่ะนี่ไงนี่ไงที่เราถืออยู่
ที่เราถืออยู่คือ
พู่กันค่ะ
พู่กันนะครับ
ไม่ใช่ที่ใส่แก้วนะคะ
ใช่แล้วก็จะมีพระเอกของเรื่องคือ เสื้อยืด สีไหนก็ได้นะครับสวยๆตามใจชอบของเราเลย
ตามไปชอบนะคะและที่สำคัญนะคะไม่ได้นะคะก็คือคัตเตอร์ค่ะ
นะครับ ได้แล้ว ต่อไปเรา
อ๋อเรายังลืมอันนี้ค่ะ
อันไหนครับ คือ คลิป ที่ชอบดูกันใช่ไหมครับนี่คือคลิป
อันนี้มันคลิปหนีบกระดาษค่ะและสิ่งสุดท้ายนะคะ
อ๋อ คืออันนี้คือ
เพจค่ะเป็นกระดานวาดเขียนนั่นเองค่ะ
ต่อไปเราไปดูขั้นตอนการทำเสื้อสวยๆกันเลยดีกว่าครับ
เย้
ขั้นตอนแรก เราก็ต้องนำ ลายที่เราไป ซีล็อกมานะครับมาฉลุด้วยคัตเตอร์ มาดูกันเลยวิธีการฉลุ
ถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะกำลังฉลุอยู่ก็ให้ผู้ปกครองนั้นมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ใช่
โอ้โห
นี่
ค่ะระหว่างรอพี่ป๊อปกำลังทำลายนะคะเราก็มาใส่เสื้อกันเลยค่ะใส่เสื้อในเพจนะคะที่เตรียมไว้ แบบนี้ขึงให้ตึงนะคะเพื่อสะดวกและให้ลายมันติดได้ดีค่ะ นี่ ค่ะนี่นะคะก็คือเสื้อที่เราได้ขึงใส่เพจเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมสกรีนค่ะ
เสร็จแล้วนะครับสำหรับบล็อกสกรีนของเรา นี่เห็นไหมครับ ก็จะได้ลายไทยที่เราฉลุนะครับ
โอ้โหสวยจังเลย
ใช่แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ เตรียม
โฟมล้างหน้า
ไม่ใช้
โอเค
สีอะคริลิก
เล่นได้ตลอด
นะครับเลือกเลยนะครับว่าจะใช้สีอะไรนะครับมีหลายสีให้เลือกเลย
แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ
ถูกต้อง
โอเค
อันนี้จะเลือกสีเหลือง นะครับ
ผสม
ผสมอันนี้คือสีเหลืองที่เราบีบไปแล้วนะครับผสมกับ
ลองดีๆนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ
พี่ปอผสมน้ำแล้วก็ตีให้เข้ากันครับ
โอเคค่ะ
เหมือนตีไข่ครับเอาละครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำบล็อกสกรีนกับเสื้อที่ได้เตรียมไว้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
มาสกรีนกัน
ทำได้เลยนะคะ
อันดับแรกก็ต้องกำหนดนะครับจุดที่จะสกรีนลงในเสื้อแล้วก็เอาคลิปหนีบไว้ อย่างนี้นะครับ ตรงกลางไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่ปอช่วยจับฝั่งนี้นะครับเห็นไหม
อันนี้ค่ะ
โอเคเอาอย่างนี้ก็ได้ ต่อไปก็จะเอานำฟองน้ำมาชุบสีนะครับ ชุบอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาสกรีนลงนะครับตรงรอยที่เราฉลุไว้ ครับต่อไปเราก็จะมาทำอีกด้านหนึ่งนะครับนำลายที่ฉลุไว้ตัวที่แล้วนะครับ เราก็จะตัดแบ่งครึ่งเพื่อไม่ให้เลอะตัวเดิมนะครับมาดูกันต่อ เลย
There's a spanner in the works, you know. You gotta step up your game to make it to the top.
อย่างนี้นะครับ
So go.
งงค่ะ
เอาระยะประมาณนี้แหละ
Got a little competition now.
โอ เค
You gotta find out how to cope with living on your own.
นะครับแล้วก็คลิปหนีบ
Oh, oh,
เหมือนเดิมนะครับ
oh, oh. Let's make this happen, girl. We're gonna show the world that something good can work and it can work for you. And you know that it will. Let's get this started, girl. We're moving up and moving up. It's been a lot to change, but you will always get what you want. It took a little time to make a little better. It's only going up, just one thing then another, you know.
You know, it took a little time to make a little better. It's only going up, just one thing then another.
ครับสำหรับวันนี้เราก็ได้เสื้อสวยๆมาแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ สนใจก็ไปลองทำดู
ใช่เลย โอเคว่าสำหรับวันนี้พวกเราก็หมดเวลาเพียงเท่านี้เอา
หมดเวลาของเราสองคนแล้ว
ถูกต้องเอาไว้โอกาสหน้าแล้วมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนบ๊ายบาย
There's a spanner in the works, you know. You gotta step up your game to make it to the top. So go.